สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบายboopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับก่อนอื่นก็ฝากสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันก่อนนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภจะมีดวงดาวในการย้ายราศีนะครับ ก็คือดาวพุธแล้วก็ดาวอาทิตย์นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูแผนผังกันเลยนะครับ ชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะครับ มีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์เลขหกได้โคจรนะครับ ไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะหรือวินาศนั่นเองนะครับ ทำให้ตัวคุณเองอาจจะมีแนวโน้มของการคิดการทำการวางแผนอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย อาจจะดูแบบมีความเงียบ มีความสันโดษ มีโลกส่วนตัวนะครับ มีในเรื่องของการคิดการทำอะไรเนี่ย มักจะมีแนวโน้มของความเป็นโลกส่วนตัวมากขึ้นนะ แล้วก็มีโอกาสที่ตัวคุณเองนะครับ อาจจะมีการเดินทางบ่อย ไม่ค่อยอยู่กับที่นะ แบบอาจจะไปต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับ มีการบินไปบินมาได้ค่อนข้างเยอะนะครับเนาะ แบบไม่ค่อยอยู่กับที่ชีพจรอาจจะลงเท้าได้นะครับ สำหรับชาวราศีเมษเนาะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างมากขึ้น ก็อาจจะต้องพยายามดูแลในเรื่องของสิ่งรอบตัวให้มากนิดนึง แล้วก็ระมัดระวังนิดหน่อยในเรื่องของการมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะครับ ให้ต้องดูแล แล้วก็ดูในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าปัญหาสุขภาพอาจจะเข้ามารบกวนสำหรับชาวพฤษภได้บ้าง แต่ว่าเท่าที่ดูก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่โตนะครับ เป็นปัญหาที่เราอาจจะแบบค่อนข้างแบบซีเรียสเคร่งเครียดนิดนึงอะไรประมาณนี้เนาะ ก็พยายามอย่าไปคิดมากวิตกกังวลจนเกินไป อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนะครับ ได้โคจรกุมกับลัคนาของคุณแล้วนะครับ ได้ตำแหน่งเป็นโกมุตเกณฑ์นั่นเองนะครับ ทำให้ชาวพฤษภนั้นมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่างกระทันหัน ทำให้เกิดในลักษณะของ สิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของชาวพฤษภลัคนาพฤษภได้มากขึ้นนะครับ เนื่องจากดาวพฤหัสบดีนั้นมาจากภพเรือนมรณะและมาจากภพเรือนลาภะ บางคนอาจจะมีลักษณะของการได้มรดกภพสกุลนะครับ มีในเรื่องของการได้สิ่งที่ได้ ลาภได้โชคลาภแบบไม่คันคาดคิดคาดฝันก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับมีโอกาสจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวนะครับอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นได้แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์เมตตาเยอะขึ้นนั่นเองเวลาเราไปไหนนะครับเรามักจะมีคนช่วยเหลือคนอุปถัมภ์แล้วก็ให้การยอมรับนะครับที่ดีสำหรับชาวพฤษภแล้วก็ลัคนาพฤษภด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นเสน่ห์โชคลาภที่ดีมากๆสำหรับชาวพฤษภเลยทีเดียวนะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของสภาวะการเงินกันบ้างรายได้การเงินของคุณเนี่ยคือราศีเมถุนครองด้วยดาวพุธเลขสี่ได้โคจรนะครับอยู่ในราศีมีนในช่วง หนึ่งถึงเจ็ด พฤษภาคมการเงินช่วงแรกอาจจะยังติดติด ไม่ใช่สิมันไม่ติดขัดหรอกแต่มันมีปัญหานิดนึงนะครับจริงๆรายได้ดีมากเพราะดาวพุธนั้นเป็นประนะครับหรือเป็นนิจอยู่ในราศีภพเรือนลาภะก็จริงแปลว่าตามจริงแล้วอ่ะ การเงินของคุณนั้นมีโชคมีลาภดีแต่มักจะถูกขัดลาภนิดหน่อยในช่วง หนึ่งถึงเจ็ด พฤษภาคมนะครับได้ก็ต้องเสียออกไปบ้างมีรายจ่ายเข้ามาเยอะหน่อยอะไรแบบนี้แต่ว่ามันก็ยังพอที่จะได้ผลที่ดีแต่หลังจากนั้นนะครับวันที่เจ็ดก็คือหนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้นน่ะดาวพุธเนี่ยจะย้ายไปที่ราศีเมษในช่วงวันที่ เจ็ดพฤษภาคมการเงินของคุณนะครับจะไปตกในภพเรือนวินาศนะนั่นเองนะครับแปลว่าวินาศทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นมีรายจ่ายเข้ามาเยอะขึ้นกว่าเดิมอีกนิดหนึ่งนะครับแต่มันก็จะยังได้ผลดีในสำหรับใครที่ทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศใครที่ทำงานเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรนะต่างประเทศใช่ไหมครับออนไลน์แบบเนี้ยจะยังเด่นและก็ปังอยู่นะครับส่วนใครที่ทำงานแบบหน้าร้านเปิดร้านปกติอาจจะดูเงียบๆซบๆเซาๆไปได้บ้างนะครับแต่ไม่เป็นไรเพราะมีดาวพฤหัสบดีเป็นภพเรือนลาภะกลุ่มหลักยังไงคุณก็ยังมีโอกาสดีๆคุณก็อาจจะมีการดิ้นรนหาทางออกให้กับตัวเองได้อยู่แล้วการเงินไปอยู่ในภพเรือนวินาศเนี่ยเสียอยู่อย่างเดียวคือแค่มีรายจ่ายเยอะอันนี้คือเบสิกแล้วน้อยที่สุดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยคือมันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรหรอกนะครับชาวราศีพฤษภเนี่ยดาวการเงินเป็นดาวพุธยังไงคุณก็หาผลประโยชน์ได้ยังไงคุณก็หาทางออกให้กับตัวเองได้ผมเชื่อว่าดาวพุธเนี่ยอยู่ในภพเรือนวินาศเนี่ยไม่ได้เสียนะครับมันสามารถที่จะมีกลยุทธ์กับการที่เราจะพัฒนาและเติบโตนะครับสิ่งดีๆให้กับตัวเองได้เพียงแต่บางอย่างเนี่ยเราต้องควบคุมก็คือเรื่องรายจ่ายนั่นเองนะครับก็อาจจะมีรายจ่ายเยอะเข้ามานิดนึงนะครับแต่เท่าที่ดูแล้วในเรื่องของรายรับก็ยังพอที่จะหมุนเงินได้โอเคอยู่นะครับดีอยู่นะครับมันก็ไม่ได้แย่หรอกแต่ว่าเราอาจจะต้องเอ่อควบคุมรายจ่ายเท่านั้นเองทุกอย่างก็น่าจะโอเคนะครับผ่านพ้นปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นแล้วอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่ค้างคาในอดีตเนี่ยก็จะหลุดพ้นไปเพราะดาวพุธนั้นออกจากดาวราหูไปแล้วนะครับมันก็จะทำให้ในช่วงวันที่เจ็ดพฤษภานั้น การเงินของคุณก็เริ่มที่จะคลี่คลายนะครับมีการเปลี่ยนผ่านแล้วก็เปลี่ยนแปลงมีดีขึ้นถ้าคุณเก็บเงินคุณจะเก็บเงินได้มากขึ้นถ้าคุณจะเก็บเงินในช่วง หลังวันที่เจ็ดพฤษภาเป็นต้นไปคุณจะเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำมากขึ้นเลยนะครับลองสังเกตดูได้เลยว่าตอนนี้รายจ่ายจะเยอะหน่อยแต่พอเงินเข้าสู่เรือนวินาศเนี่ยนะครับมันจะมีสองอย่างคือไม่ใช้ก็จ่ายแบบกระจายเลยนะครับแล้วแต่ตัวคุณจะเลือกแล้วก็จัดการบริหารเรื่องการเงินนะครับถึงจะโอเคเนาะก็ผ่านเนาะต่อไปเราไปดูกันต่อในเรื่องของ การงานกันบ้างอิทธิพลการงานสำหรับชาว พฤษภนะครับการงานของตัวคุณเองเนี่ยในช่วงนี้นะครับอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการทำงานนั้นอาจจะมีปัญหาในช่วง หนึ่งถึงเจ็ด พฤษภานิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าดาวพุธเนี่ยร่วมกับดาวราหูช่วงแรกอาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยการงานอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของเอ่อมีโชคมีลาภแต่ว่ามันมักจะมีคนขัดโชคขัดลาภในช่วงแรกใน หนึ่งถึงเจ็ด พฤษภาหลังจากนั้นเนี่ยดาวพุธย้ายออกไปแล้วนะครับดาวการงานก็จะอยู่กับดาวอังคารเป็นดาวคู่ธาตุลมนะครับก็ถือว่าโอเคนะมีโอกาสที่จะมีการทำงานนั้นมีพลังงาน energy ที่ดีขึ้นมีในเรื่องของการที่แบบทำอะไรแล้วมีแรง ผลักดันสอดคล้องไปในทิศทางที่ดีนะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จในเรื่องของการงานดีมากขึ้นเพราะการงานไปอยู่ในเรือนลาภะเลยนะครับแล้วเป็นคู่ธาตุลมด้วยแปลว่าคุณจะได้คนที่เข้าขากับเราได้ดีขึ้นใครที่เคยขัดแข้งขัดขาของคุณก็จะเบาลงก็จะเงียบลงก็จะดีขึ้นแบบนี้เป็นต้นแต่ว่าความเอาจริงเอาจังความซีเรียสของคุณยังมีอยู่บ้างนะครับดาวเสาร์กุมอ่าอยู่ในเรือน อ่าเขาเรียกกัมมะใช่ไหมครับแต่มาจากเรือนสุภะ แปลว่าชาวพฤษภก็ยังเอาจริงเอาจังอยู่นะครับกับในเรื่องของการงานเนาะมีความอดทนวางแผนขยันอยู่มันก็ยังจริงจังอยู่นะก็อาจจะต้องลดลดลงมาบ้างนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ ดาวทั้งหมดก็จะค่อยๆคลี่คลายเริ่มดีขึ้นเริ่มมีอะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นหลังจากที่มันแย่มาสักเดือนสองเดือนที่ผ่านมาตอนนี้คุณเริ่มที่จะดีขึ้นหลังจากวันที่เจ็ดพฤษภาคมไปแล้วนะครับทุกอย่างจะมีการปรับและเปลี่ยนแปลงดีขึ้นไม่ต้องซีเรียสจริงจังเกินไปนะครับเอาจริงเอาจังได้แต่ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องแบบเหมือนแบบโอ้โหจะต้องหน้าดำคร่ำเครียดทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องขนาดนั้นบางคนทำงานหามรุ่มหามค่ำนะครับเพราะดาวเสาร์กับดาวเกตเนี่ยมาแบบโอ้โหกระตุ้นแบบเยอะมากนะครับระมัดระวังเรื่องความเครียดนิดนึงเนาะประมาณนี้แต่เรื่องอื่นๆไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากนะครับขอให้เราพยายามเบรกตัวเองทุกอย่างก็จะโอเคขึ้นรีแลกซ์ผ่อนคลายแล้วก็อย่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เราต้องทำตัวให้เราดูมีปล่อยวางนะครับ แล้วทุกอย่างจะโอเคมากๆเลย ทีนี้เราไปต่อนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์และความรักกันบ้าง ความรักของชาวพฤษภคือราศีพิจิกนะครับ ของด้วยดาวอังคารเลขสาม ได้โคจรไปอยู่ในราศีมีนใช่ไหมครับ อยู่ในภพเรือนลาภะ คุณมีเสน่ห์มากเลยนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภ แต่ว่าใครที่โสดจะมีคนเข้าหาเยอะ แต่ใครที่มีคู่อยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังเล็กน้อยกับในเรื่องของคู่ครองคนรัก เราก็ต้องเอ่อดูแลเอาใจใส่คู่ครองคนรักมากขึ้น เพื่อให้คู่ครองคนรักนั้นอาจจะดูมีความประทับใจนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกดี จะได้ไม่ต้องไปเปิดประเด็นทำให้เขาไป มองคนอื่นที่ไม่ใช่เราอะไรแบบนี้ การดูแลการเอาใจใส่ไม่ใช่ไปกดดัน ไม่ใช่ไปแบบตัวติดกันแล้วทำให้เกิดปัญหาแบบนั้นนะครับ หมายถึงว่าชาวราศีพฤษภต้องไปใส่ใจ take care ดูแล เพื่อให้เขารู้ว่าคุณยังรักเขา คุณยังมีความรู้สึกดีกับเขา เพื่อให้เขายังไม่ไปไหนจากคุณ และก็ไม่ไปมองหาคนอื่น นี่คือสิ่งที่คำว่าไปดูแลเอาใจใส่คู่นะครับ ให้เข้าใจคำนี้เนาะ แล้วเราก็จะยังมีความรักความสัมพันธ์ที่ยังพอที่จะไปในทิศทางที่ดี ประกอบกับดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับ เป็นตำแหน่งโกมุตเกณฑ์เนี่ย เป็นพลังงานดึงดูดอันมหาศาล ที่จะทำให้ชาวพฤษภนั้นมีโอกาสดีๆ ความรักความสัมพันธ์ที่จะทำให้ความรักของคุณนั้นเจริญเติบโตพัฒนายั่งยืนได้นะครับ ในช่วง หนึ่งถึงเจ็ด พฤษภาที่ดาว พุธยังอยู่เนี่ย มันอาจจะยังมีประเด็นมีปัญหากับคู่ครองคนรักได้นะครับ หลังจากวันที่ เจ็ด พฤษภาแล้ว ปัญหาสิ่งต่างๆจะคลี่คลายไปแบบเยอะมากขึ้นนะครับ กว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็เริ่มจะผ่อนคลาย เริ่มจะดีขึ้น เริ่มจะมีอะไรดีๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มากขึ้นนะครับ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นพัฒนาและเติบโตไปในทิศทางที่ดี มีลาภมีผลกับในเรื่องของความรักนะครับ มีโอกาสที่จะมีในสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของคุณสำหรับชาวพฤษภได้เช่นกันนะครับ ก็โอเคเนาะประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ